สวัสดีครับ พบกับผมมาร์กนะครับที่ YouTube Channel Landmark ที วี นะครับแล้วก็ Facebook Landmark เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และก็กดแชร์กันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการดีวัลเล่ครับ โครงการดีวัลเล่เป็นโครงการที่ดินแบ่งแปลง ที่มีวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับและก็เป็นที่ดินแปลงเดียวนะครับที่อยู่ห่างจากภูเขาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรนะครับซึ่งระยะใน ห้าร้อย เมตร จะเป็นระยะที่เหมาะสม และก็ไม่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับโครงการดีวัลเล่เป็นโครงการที่ดินแบ่งแปลงที่อยู่ใกล้กับอำเภอเมืองเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับการเดินทางสะดวกมากๆครับเดินทางบนถนนลาดยางกว้าง สิบสอง เมตร และก็ต่อด้วยถนนคอนกรีตจนถึงหน้าแปลงนะครับตอนนี้เราเหลือไม่กี่แปลงแล้วนะครับและก็แปลงที่ผมอยากจะนำเสนอวันนี้นะครับก็คือแปลง เอ สิบเอ็ด ครับด้านหลังของผมเป็นที่ดินถมพร้อมนะครับขนาด เอ สิบเอ็ด จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับด้านหน้าของตัวแปลงกว้างประมาณ ยี่สิบสาม เมตรนะครับส่วนความลึกจะลึกประมาณ สี่สิบสาม เมตร และด้านหลังของตัวแปลงอีกฝั่งหนึ่งจะลึกอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรนะครับโครงการดิวัลเล่นะครับเป็นโครงการที่ดินถมพร้อมนะครับและก็เป็นโครงการสาธารณูปโภคครบครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำประปาและถนนในโครงการกว้างถึง แปด เมตรด้วยกันนะครับแปลงนี้ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์และก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างจากที่ดินแปลงอื่นอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าโครงการของเรานะครับเป็นโครงการที่มีวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับและก็ไม่มีตรงไหนที่เป็นจุดบังสายตานะครับที่สำคัญเราอยู่ติดกับภูเขาสี่ลูกด้วยกันนะครับก็คือเขาไม้พลวงที่อยู่ด้านขวามือของผมนะครับเขาพระและก็เขาทุเรียนและอีกเขาลูกหนึ่งก็คือเขาใหญ่นะครับคงไม่มีที่ดินแปลงไหนนะครับที่จะมีโอกาสได้สัมผัสกับภูเขาทั้งหมด สี่ ลูก และก็วิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้นะครับด้วยระยะที่อยู่ห่างจากภูเขา ห้าร้อย เมตรนะครับก็ทำให้บรรยากาศของที่ดินแปลงนี้นะครับโล่งสบายและความสูงของตัวภูเขาจะไม่กดทับความรู้สึกของเรานะครับและที่สำคัญนะครับระยะ ห้าร้อย เมตร เป็นระยะที่มีลมโกรกตลอดทั้งวัน และก็ทั้งปีได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง สิบสอง เมตรนะครับและก็น้ำไม่ท่วมนะครับ เอ สิบเอ็ด ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตารางวาครับ ท่านสามารถเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้ง่ายมากๆครับแบบแรกก็คือแบบเงินสดนะครับโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะครับท่านสามารถนัดโอนโฉนดกรรมสิทธิ์ที่ดินได้ทันทีนะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะครับแบบเงินผ่อนจะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะครับก็คือผ่อนแบบ fix นาน หกสิบ งวด หรือจะผ่อนเป็นแบบขั้นต่ำกับเจ้าของโครงการไปก่อนนะครับถึง ห้าสิบเก้า งวด แล้วก็งวดที่ หกสิบ เรานัดโอนโฉนดกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับจองมีแค่ สองหมื่น บาทนะครับและทำสัญญาชำระเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมเงินดาวน์ทั้งหมดกับเงินจองอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็สามารถเลือกผ่อนกับเจ้าของโครงการได้ง่ายๆนะครับบรรยากาศที่แบบนี้นะครับบรรยากาศวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ ขนาดของที่ดินที่อยู่ในระยะห่างจากภูเขาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรแบบนี้นะครับท่านจะรู้สึกรีแลกซ์นะครับและก็ไม่รู้สึกกดทับจากภูเขานะครับ เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือพูลวิลล่านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก เก้า สาม นะครับ นัดผมล่วงหน้า หนึ่ง วันนะครับ แล้วผมจะพาท่านมาชมแปลงนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และก็กดแชร์กันนะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเรา ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ